เรามาดูนี่ครับเพราะเราจะต้องเคี่ยวหอมแดงเอาละเราก็ได้หอมแดงแบบซอยบางๆแล้วก็ไว้วาย กะทิลงไปหน่อยครับ ส่วนเนยเนี่ย ไม่ต้องคนนะปลาครับ ว้าว หน่อไม้ครับ แล้วก็มันที่เราต้มไว้เมื่อกี้ซอสนี้ก็มีอมเปรี้ยวหอมแล้วก็เค็มนะครับอ่าปุดๆแบบนี้พอนะครับผิวส้มซ่าลงออกเป็นฝรั่งนิดๆแต่ว่าได้กลิ่นไอของความเป็นส้มซ่าครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเช่นเคยครับพบกับรายการยอดเชฟไทย สิบโมงเช้าแบบนี้นะครับทาง YouTube กับ Facebook แล้วก็พบกันทุกครั้งก็จะมีเมนูเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมกันแล้วครับแน่นอนครับวันอาทิตย์นี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก่อนได้เลยนะครับติดตามกันกับรายการยอดเชฟไทยวันนี้เราจะทำปลาหิมะถ้าใครชอบปลาหิมะนะ มาเลยครับนี่ปลาหิมะซอสส้มซ่าของผมนี่ปลาหิมะซื้อแบบมีหนังติดแบบนี้ล้างสะอาดรอไว้ได้เลยส่วนมากแล้วเวลาเราไปซื้อเนี่ยปลาหิมะก็จะเป็นปลาที่เป็น frozen นะแช่แข็งเป็นปลาเนื้อขาวเราก็ซื้อแบบ frozen มาแล้วก็เอามาใส่ตู้เย็นธรรมดาสี่องศามันก็จะ defrost ลงนะครับแล้วก็นุ่มนะครับผ่านน้ำล้างอีกรอบหนึ่งนะครับส่วนมันเนี่ยผมเนี่ย turn ไว้เป็นแบบ อย่างนี้แล้วนะครับ แต่เดี๋ยวเนี่ยต้มไว้เสร็จเรียบร้อยด้วยกลัวช้าเดี๋ยวเรามีเวลาเนี่ยเราก็จะทำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับว่าปอกยังไง นะ โอเค เราเริ่มต้นก่อนจะทำอย่างอื่นเลยทุกอย่างครบหมดแล้วใช่ไหมครับเรามาดูนี่ครับเพราะเราจะต้องเคี่ยวหอมแดง ไปกับไวน์ไวน์ก่อนเพราะฉะนั้นเราต้องสับหอมแดงครับให้ละเอียดก่อน ละเอียดเท่าที่จะเป็นไปได้เลยนะครับสับไปได้เลยอยากจะให้เขา ละเอียดยิบเลยแล้วเดี๋ยวเราค่อยกรองเขาออกครับเมื่อเคี่ยวกับไวน์ไวน์แล้ว เอาละเราก็ได้หอมแดงแบบซอยบางๆ ผมก็สับเลยครับนี่ หอมแดงปอกซะก่อนนะ เอาตาไว้ห่างหน่อยแล้วกันแต่ถ้าสมมุติว่าใครที่ไม่ต้องการสับแบบนี้ก็ใช้เป็นเครื่อง blender ปั่นก็ได้นะ เดี๋ยวเราก็เคี่ยวงวดหอมแดงกับไวน์ไวน์สักให้เขาเหลือครึ่งหนึ่งนะไปพร้อมกับ bay leaf นะครับเราก็เตรียมกระชอนกรองไว้ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับผมก็จะใส่ลงไปในหม้อที่เราพร้อมเคี่ยวครับ เสร็จแล้วเราก็จะมี bay leaf สักใบครับ แล้วก็ไวน์ไวน์ ทีนี้เราเคี่ยวครับ ปล่อยให้ไวน์ไวน์เรางวดไปเหลือครึ่งหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยกรองออกมะนาวเนี่ยครับผ่าครึ่งนี้ดีกว่าเผื่อจะต้องใช้น้ำด้วย สักสองแว่นเตรียมเอาไว้ หน่อไม้ฝรั่งเตรียมปลาอย่าเพิ่งทอดนะครับเพราะทอดแล้วเดี๋ยวซอสต้องเสร็จแล้วไปพร้อมปลาได้เลย อื ละ ส้มซ่าเราขอแต่ผิวน้ำเดือดรอไว้ก่อนนะเพราะว่าผมกลัวว่าหน่อไม้ฝรั่งเราจะไม่เขียวเวลาเรา ต้มเสร็จแล้วเดี๋ยวหน่อไม้ฝรั่งเนี่ย พอเราต้มเสร็จแล้วเราก็มาทอดปลาใช่ไหมพอปลาได้เราก็เอาหน่อไม้ฝรั่งลงไปทอดนิดนึงเพื่อให้กลิ่นเขาหอม ใช้แต่ผิวเลยเดี๋ยวน้ำใส่ทีหลังนะครับ เพื่อเรียกว่าเป็นซอสส้มซ่าของเรา สับผิวส้มซ่าเลยครับให้ละเอียดครับ มะนาวมะกรูดส้มซ่า ใกล้เคียงกันหมดเลย แต่กลิ่นคนละอย่างเลยนะ จริงๆมาวางคู่กันนี่มันอาจจะดูยากนะถ้าผิวมันใกล้เคียงกันนะต้องพิสูจน์ด้วยกลิ่น แล้วแต่ใช้เลยนะ แต่จริงแล้วส้มซ่า มะกรูดแล้วก็ค่อยมะนาว เพราะมะนาวมันไม่ค่อยมีกลิ่นหอมน้ำน้ำหอม อ่าผิวส้มซ่าได้แล้วครับผิวส้มซ่าได้ อ่าผมลวกหน่อไม้แล้วกันนะครับใส่ลงไป เราก็มาดูที่ซอสดูให้หอมสุกแล้วก็ไวน์เราเคี่ยวงวดไปหน่อยเมื่อกี้นี้เวลาเราเคี่ยวเนี่ยไฟอยู่ข้างๆมันก็ทำให้ไวน์เราติดไฟเหมือนกันนะ มีแอลกอฮอล์เนี่ยงั้นเคี่ยวแบบนี้ก็จะหายหมดแอลกอฮอล์นั้น พอได้ครึ่งแล้วเนี่ยผมก็จะใส่ มะนาวแว่นลงไป เอาแต่กลิ่นนะเดี๋ยวเราคีบออกคีบผิวมะนาวออก ทีนี้อ่ะมาดูอันนี้ครับหน่อไม้ฝรั่งเราเดี๋ยวพอเดือดพล่านอีกครั้งหนึ่งก็ยกขึ้นถ้าสมมติทำจำนวนเยอะเนี่ยผักจะไม่เขียวเนี่ยเราก็ใช้ลงในน้ำเย็นได้เลยนะ น้ำเย็นที่เป็นน้ำแข็งนะแต่ว่าอันนี้ผมผ่านนิดเดียวพอเพราะเดี๋ยวเราใช้แล้วเวลาเราต้มหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยถ้าตัวหน่อไม้ฝรั่งเขาใสแล้วก็ถือว่าเรียกว่าสุกกรอบนะครับใช้ได้แล้วโอเคผมคีบตัว มะนาว เอาเลมอนหน่อยมะนาวเหลืองเนี่ยออกก่อน จากนั้นเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ เตรียมใส่กะทิลงไปหน่อยครับ เกลือครับ แล้วผมก็ใส่พริกป่นลงไปด้วย ส่วนเนยเนี่ย ไม่ต้องไม่ต้องคนนะ ใส่ไว้เรื่อยๆแบบนี้ ในกระทะตั้งไฟครับก็ละลายเนยเบาๆไม่ต้องใช้ช้อนนะครับใช้เขย่าเขย่าแบบนี้แหละ ส่วนในกระทะเดี๋ยวผมใส่น้ำมันนะครับ เมล็ดคาเมเลียนี่แหละ แล้วก็ให้เขาร้อนไปพร้อมๆกันกับกระทะก่อน จากนั้นเสร็จแล้วครีมครับผมใส่ครีมนิดหน่อยก่อน แล้วเดี๋ยวเราใส่เปรี้ยวใส่เค็มอีกครั้งหนึ่งอ่ะอันนี้รอให้เขาเดือดนิดนึงครับรอปลาแล้วนะทีนี้ ตัวปลาเนี่ยผมจะมีฝาด้วยสำหรับปิดตอนทอดนะครับอ่ะเดือดแล้วซอสเราปิดไว้ก่อนครับเพราะว่าเดี๋ยวเรามาปรุงทีหลังครับ ทีนี้มาดูปลา เกลือ พริกไทยครับ พร้อมลดไฟลงหน่อย ปลาลงทอดครับ กลัวกระเด็นก็ฝาปิดหน่อยนะครับ พอฝาปิดปุ๊บความชื้นของปลาเนี่ยก็จะช่วยปลาให้สุกเร็วขึ้นอยู่ในนี้ด้วยนะครับพอพอปลาสุกแล้วเนี่ยเราก็จะเปิดแล้วก็ทอดให้เขาเหลืองหน่อยเป็นใช้ได้แล้วครับระหว่างที่รอปลาเราก็จะทำมันซะหน่อยก็ได้นะเพราะว่ามันเนี่ยผมทำแล้วแต่ว่าให้ดูนิดนึงครับเราก็เปิดน้ำเดือดรอไว้เลยครับ มันเนี่ยเวลาทำเนี่ยอยากจะให้อยู่กับ น้ำตลอดนะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะดำ เทิร์นมันตามสะดวกเลยนะแต่ว่าเวลาเวลาต้มเนี่ยก็จะต้องใส่เกลือแล้วก็ใส่เนยหน่อยครับจะได้หอมอร่อยโอเค ผมปอกก็ เทิร์นง่ายๆ ใครปอกแบบไหนก็ ชอบแบบไหนก็ ทำแบบที่ชอบเลยนะครับอ่ะปลาครับ เย้ ว้าว ตอนนี้เนี่ยผมจะใส่เนยลงไปนิดนึงครับเพื่อให้เขาหอมขึ้น อ่ะมาดูมันเราครับน้ำกำลังจะเดือดแล้ว นี่ทำมันแบบนี้ เด็กๆเขาเรียกมันเขี้ยวเสือ อ่ะน้ำเดือดแล้วนี่มันใส่ครับ แล้วก็ เนยซะหน่อย เกลือสักนิดครับแล้วสักไม่เกินห้านาทีผมว่านะน่าจะใช้ได้สี่นาทีถ้าสมมุติเราไปทอดก็สามนาทีนะถ้าทอดต่อนะครับ พริก อู้ หอมเลยเนี่ย ผมเอาน้ำมันออกนิดนึงแล้วก็จะทอดทอดมัน หน่อไม้ครับ แล้วก็มันที่เราต้มไว้เมื่อกี้ อ่ารอแป๊บหนึ่งโอ้สีสวยจังเลยอ่ะ แป๊บหนึ่งโอเคปลาได้เอาปลาขึ้นก่อนโอเค ได้แล้ว ไม้ฝรั่ง เอาพอหอมพอเราปิดไฟแล้วตอนนี้ โอเคทีนี้ซอสครับ รอสักครู่เดี๋ยวเราทำซอสก่อนโอเคทีนี้มาดูที่ซอสครับเมื่อกี้เราใส่ครีมไปแล้ว แล้วก็ อันนี้มันจะใช้ได้แล้ว ครับ อ่ะเราก็แช่น้ำเอาไว้ อ่ะ ซอสครับซอสซอสซอสผมต้องการที่จะกรองเขาออกหน่อยเพราะฉะนั้นก่อนจะปรุงต่อไปเนี่ย กระชอนกรอง แล้วก็กรองแบบที่ไม่ต้องบี้เขานะครับไม่ต้องบี้หรือกด ตัวหอมแดงนะปล่อยแบบนี้ได้เลย สุดท้ายเราก็จะมี น้ำมะนาวที่บอกครับ มี ส้มซ่าที่เรา เอาผิวเขาออกไปแล้ว ซอสนี้ก็มีอมเปรี้ยวหอมแล้วก็เค็มนะครับผมเติมครีมสุดท้ายไปอีกหน่อยครับ ขอเกลืออีกนิดหนึ่ง อ่าปุดๆแบบนี้พอนะครับผิวส้มซ่าลง แต่ซอสนี้สำคัญคือเสร็จแล้วต้องเสิร์ฟได้เลยนะ ชิมอีกรอบครับก็จะได้ อืม เอาละเดือดอย่างนี้พอนะครับเพราะว่าเดือดเกิน เรียกว่าไม่ต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดือด แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะใช้ได้แล้วครับ นี่แหละครับ เอาก้างออกได้เลยนะเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมเอาก้างออกดีกว่าง่ายดี เวลาเวลากินแล้วสะดวก นี่เลยครับท่านผู้ชมครับปลาหิมะทอดซอสส้มซ่าครับเดี๋ยวเราลองมาชิมกันดูครับออกเป็นฝรั่งนิดๆแต่ว่าได้กลิ่นไอของความเป็นส้มซ่าครับสักครู่ครับ ต้องชิมก่อนละครับ ทอดแบบนี้ดีอย่างหนึ่งคือหนังปลาเนี่ยกรอบ นะ แต่ว่า หน่อไม้ ซอสครับคนซะหน่อยอุ่นๆนะเวลาเสิร์ฟซอสแบบนี้ซอสอุ่นๆหน่อยครับ สดชื่น ปลาเรียกว่าไม่มีกลิ่นคาวปลาเลยนะ ความมันของปลาไปคู่กับความเปรี้ยวมันของซอสที่มีกลิ่นของส้มซ่าที่ดับความเป็นคาวของปลาเนี่ยกลมกล่อมที่สุดเลยแต่ถ้าเปลี่ยนปลาหรือเปลี่ยนวิธีการหั่นหน่อยก็ได้ท่านผู้ชมครับอย่างนี้บางไปอาจจะทอดลำบากเพราะมันอาจจะพลิกกลับพลิกอะไรลำบากนะครับเพราะปลามันเป็นปลาพอเวลาสุกแล้วเนี่ยเนื้อมันจะร่อนออกจากกระดูกเพราะฉะนั้นอาจจะต้องแล่ให้ชิ้นหนาหน่อยส่วนเปลี่ยนปลาเนี่ยน่าจะเปลี่ยนเป็นปลาแซลมอนปลาเนื้อส้มได้นะครับหรือแซลมอนเท้าได้เลยนะครับแล้วก็ทำลักษณะคล้ายๆกันอย่างนี้อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องติงไว้นิดนึงซึ่งเป็นเทคนิคนิดนึงครับว่าตัวผิวส้มซ่าให้ใส่ตอนซอสเนี่ยยกลงจากเตามาตั้งเอาไว้นะอย่าไปอยู่บนเตานะครับยกลงมาตั้งข้างนอกแล้วก็ค่อย ใส่เขาต้องการความร้อนที่ไม่ใช่ร้อยองศาก็เท่านั้นเองครับเราจะได้กลิ่นหอมความสดชื่นของส้มซ่าในเมนูนี้กันครับส่วนตัวซอสนะครับท่านผู้ชมครับก็ทำและใช้หมดดีกว่านะครับจะได้ความสดชื่นของซอสนะครับจะได้ไม่ต้องกลัวว่าซอสเราค้างคืนแล้วเป็นตัวเป็นอะไรแต่ว่าแช่เย็นปุ๊บเนี่ยตัวครีมตัวเนยก็จะเป็นตัวแข็งๆอยู่นะครับให้เสิร์ฟอุ่นๆแบบนี้ดีกว่าแล้วก็จบเลยเอาละครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนำฝากท่านผู้ชมกันนะครับกับใครที่ชอบอาหารมันๆเปรี้ยวๆเค็มๆซึ่งได้ความเผ็ดเล็กๆจากพริกป่นที่เราใส่ลงไปในนี้ด้วยนะครับก็ลองทำดูนะครับอร่อยไม่แพ้อย่างอื่นแล้วครับเอาล่ะวันนี้เวลาหมดแล้วท่านผู้ชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับติดตามกับรายการยอดเชฟไทยกันเราก็จะมาพบกับท่านผู้ชมทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับบางคนก็เรียกเชฟยอดนะก็เจอกันก็เรียกเชฟยอดไม่เป็นไรครับแต่ชื่อวิชิตมุกุระนะครับรายการยอดเชฟไทยวันนี้เวลาหมดครับลาท่านผู้ชมนะครับสวัสดีครับ